ก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Nutty share everything ครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับ เกม Arena of Valor อาร์ โอ วี นั่นเองนะฮะ วันนี้เล่นตำแหน่งป่าเหมือนเดิมครับตำแหน่งที่คุณเคยเพิ่มเติมก็คือเล่น
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
Butterfly เปิดมาแล้วก็จะ ฟาร์มไปก่อนนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ คำเดียวเลยคำว่าฟาร์มฮะ ไม่มีคำอื่น
เฮ้ย การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง พาครึ่ง เฮ้ย เจ็บไหมล่ะ ห้ามลังเล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาฮะเหมือนนั่นดูกระแวบกระแวบมีประเด็นแน่นอนกระแวบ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  ยังไงนะยังไงเอา stack ก่อนฮะ ต้องการตีเปิดอยู่ไหนจ๊ะมาจ้ะ สะบัดดาบล่อนดาบพุ่งสะบัดดาบตี ล่อนดาบพุ่งเรียบร้อยครับ double kill เพื่อนเสียชีวิตไม่เป็นไรนะเราได้ชีวิต หลังจากที่ kill ได้ก็มา Dark Slayer ฮะ ตัดไปที่เลนกลางเลย อ่าแล้วฝั่งนู้นได้ Abyssal Dragon นะ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเน้นการกดดันมาแล้วลิงลิงถ้าเข้า buff ฟ้านี่ผมบอกเลยว่าเขาตายนะ จริงๆคือถ้ามายังไงก็ตายนะถ้าเขาเข้า อะไรไงเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเพื่อนเยอะนะเออเอาดิ
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
เอาปะล่ะ โลโอ้โห ulti
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรฮะได้ buff ฟ้า เพื่อนใส่แล้วโอ้แบทแมนแบทแมนฮัลโหลเอาไหม ได้เข้ามาดิปลาหมึกปลาหมึก ว่าแล้วต้องฟิกออกถ้ามี stack นะเมื่อกี้ได้เล่นต่อเนี่ย โอ้แล้วก็มาแย่ง stack อ่ะ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว โจมตี
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
การมี
โจมตี รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
ว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
ถูกโจมตี
บอกเลยตรงนี้มีประเด็น คุณสุ่ม skill มาคุณต้องเจอผมยังไงนี่ไง warp ตีล่อนดาบไหนอะมาเอาไหมอะลิง ลิงเอาไหมอะ มาฮะตรงนี้ลิงอยู่ไหนลิงจ๋าโอ้ทุบเหรอ เข้าพุ่มออกซ้ายลิงอืมอะไรตี creep ก่อน เน้น stack เป็นหลักฮะเล่นง่าย Butterfly คือสำหรับเพื่อนมือใหม่ที่อยากจะเล่นนะ แนะนำเก็บ stack ให้ครบสาม ulti โชโชเลยใหญ่โชเดียวต้องโชโช ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นโอ้ยช่ำช่ำเลย ไปก่อนเคหนึ่งตัวปลาหมึกตัวที่สองยังไงต่อนาตาย่านาตาย่าใส่สุดผมอะใส่สุดนาตาย่านาตาย่าออกมาได้ไหมออกได้ ลิงเอาแล้วส่วนส่วนได้ลิงตีตีไหมมาดิก็มาดิลิงอุ้ยอุ้ยเป็นไงล่ะโอ้จังหวะนี้ดูเลือดโอ้เลือดหายแล้วแต่ชืบโอ้ สะบัดดาบช่วยชีวิต ไม่ธรรมดานะ
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Into the shadows. เจ็บไหมล่ะ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
อ่าตรงนี้ว่าไงอะมาแล้วแปลงร่างมาใส่เลยไม่สนใส่หมดไม่สนลูกใครมาดิ ยังไงโอ้นาตาย่าโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาตาย่านี่นี่นี่โจ๊กโจ๊กตัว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 เออเฮ้ยตัว เคนเคนโอ้โห เพื่อนได้นะไม่เป็นไรฮะนาตาย่าไม่กลับพุ่งนะพุ่งนะโอ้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 หยอกหยอกหยอกใจเย็น หิวจะ เรามาดูดเลือดครับเก็บ stack กับ creep ไปเรื่อยนะชิวๆลิงมานี่ไหวปะไหว stack ครบอย่างเงี้ยเล่นได้หมดอะ พูดเลย
โจมตี
Get over here!
ถอย
การมีชีวิตที่ดีสำคัญ An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โจมตี
ปลิดชีพ ปลิดชีพ
โจมตี
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
มีประเด็นข้างบนมีประเด็นลิงอยู่ไหนจ๊ะลิงมาลิงเอาสตัวก็ได้สตัวแบบบายบายนะจ๊ะน้องโอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวลิงลิงวาร์ปแต่ลิงน่าจะแตกโดนดักดักทางนั้นไม่ได้ก็แย่ละเออ
Been defeated.
นี่เคนดีกว่านี่แวบไปแวบมาแวบไปแวบมาเป็นไงนี่ไงแวบไปแวบมา ตีตีตายคาดาบ
คุณหลงตัวเองไปหน่อย Legendary. Your team has destroyed a tower. An ally has been
จังหวะนี้เหมือนจะเป็นไฟต์สุดท้ายหรือเปล่า ป้อมแตกอ้าวถ้าเสียถ้าเสียชนะแล้วไม่รู้ตัวหน้าปล่อยครับเอาตัวหลังครับยังไงตัว
Legendary.
ใส่แล้วใส่แล้วปลาหมึกก็ปลาหมึกเถอะ ก็มาดิเออ ลิงเหรอโอ้ลิงลิงแรงไปไหนแล้วลิงหาย ตัวไม่กลับบ้าน เดี๋ยวตัว เดี๋ยวนี่มาดิมาใส่หมดละเออ มาดิมาดิเคนเคนปลาหมึกต่อไหมมาดิครับมาโอ้โหเกือบแตก เดี๋ยวตายไหมปลาหมึกกลับบ้านไหมเอ้ยเดี๋ยวดีจะได้เอาคลิปเนี่ยเออเอาป้อมเนี่ยคลิปไม่เข้า
Your team has destroyed
มาดินี่มาดิก็มาดิอุ้ยเคชเคชปลาหมึกอ๋อ เรียบร้อยฮะชัวร์ฮะบอกก่อนเลยขอกล่าวลาก่อนเลยนี่แน่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปฮะตัวละครอะไรเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Uh. Yeah. Uh.